เนี่ยมีภาค2กับภาค 1ด้วยมีเบนดี้ด้วยอ่ะ
ฮัลโหล ช่วยด้วย
I can't see you
คนละ เกม
เออคุณโอเคหรือเปล่า
ไอโอคิง
โอ้ใครเรียกมี
เฮล มี
ในเวลาแบบนี้ กูก็ไม่รู้ ป้าพวกเราตัวเตี้ยเพราะเราเป็นเด็ก
มึงเป็น
ดิเชพาที่
เดวิดเอลมีช่วยด้วยไง
โอเดวิดทำไมต้องเป็นเดวิด
เดวิดมึงโอเคไหม
เดี๋ยวนะกูเป็นเด็กกูต้องไปช่วยผู้ใหญ่เหรอ
ไม่น่าจะเป็นเพื่อนมั้งเดวิด มึงโอเคไหมกูว่ามึงน่า จะตายห่ามึงโดนผีลากไปแดก
The ball is
แล้ว
moving for the
เด็กเด็กแม่งแดกอันนี้บิ๊กบิ๊กอะไรวะบิ๊กเบนเหรอเฮียไปดูดิตรงถังขยะ
เฮ้ย
อ่านไม่ออกอ่านไม่ออก
ว่าเดี๋ยวแล้ววัด
ไปตะกล้องนำ
ไป
นี่มันเกิดเชี่ยอะไรขึ้น
ไป
ไม่พี่ต้องไปตรงนู้นดิไปไว้ใจตรง
เออลืมไป อันนี้ห้องน้ำดีกว่า
แม่งประตูปิดว่ะ
ลืม
ใครมันนำวะ
เดี๋ยวต้องเอาไอ้นี่ก่อน ไฟฉายไง รู้สึกว่าตรงนี้จะมีไอ้นี่
เอาป้าบังอ่ะป้ามาบังไอ้เหี้ยกำลัง
คืออะไรวะ
เฮ้ยโอ้แม่งกูกดออกเกมแม่งเลยเฮียไม่นำละ
เมื่อเราต้องไปช่วยเพื่อนที่ชื่อว่าเดวิด
เฮ้ยเดี๋ยวตะกล้องนำไม่ใช่เหรอ
ไม่ป้านำมาแล้ว
ป้ามันมี jump scare ผมขอเตือนไว้ก่อน
อ้าวไม่ครับ
<laughs>
ป้าบอก
ป้าโดน
ที่ร้อยป้ากู
ป้าหันหน้าเลย
อ้อม
ป้าหันหน้าเลย ป้าหันหน้าหนีเลยเมื่อกี้
อ๋อถ้ากูต้องนำโอ้แต่อนาตรงมือถือเนี่ย
เนี่ยดูโรงเรียนดิเย่โรงเรียนแม่งเป็นใหญ่ด้วยแล้วประเด็นคือ
นิ้วมือมาคอยหันหน้าจอเนี่ย
โรงเรียนแม่งเป็นโรงเรียนไอ้นี่ด้วยอิตาลีแม่งมามามิย่าเลยมึงสิ
ไป
นี่เสียงโทรศัพท์
เฮ้ยใครโทรมา
911, what's your emergency?
911
บอก
emergency โอ้ my god กูแม่เดินสาวนั่นมันเสียเหี้ยแหละกูก็ไม่รู้เดินตามรอยเรียบไปพี่น้องถ้าเจอจำสแกนกูก็ไม่รู้เด้อ
โอ้โหเฮียตู้ล็อกตัวเราเลยเฮียตู้ล็อกเกอร์พอๆกับตัวเราเลย
เขากำลัง
มาดูนี่สิ
ไม่พอ รู้กว่าเยอะ
ทำไมแม่งรอยเลือดมันเยอะจังวะพวกมึงกินซอสมะเขือเทศ
สามารถเรายัดไปได้เลย
เหมือนพวกเรากินซอสมะเขือเทศเกมมิ่งไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดูหลัง
หาขี้
ขี้เหรอคุณ
หรือเปล่าในพี่ฟอกอัดหรือเปล่า
เว้ยใครแม่งเล่นซอสมะเขือเทศแถวนี้วะ
อ่า นะ คี แวร์ยู
เฮ้ยต้นไม้ข้างบน
โอ้โหตัวแบกตัวแบกมาแล้วน่ะกาวเท้ามา
ป้าข้างบนมีอะไรป้าล่ะ
ไปเลยป้าไม่ต้องรอเกาเท้าอยู่
ป้าบอกกู
โอเค
ขึ้นไปไอ้เหี้ย
เอาล่วงไอ้
วะ
โอ้ obby ง่ายๆอย่างล่วง
ผมมาแล้วป่ะ
อะไร
ช่องแอร์ มีทางเอามีทางกันขึ้นมายังพวกมึงอะเร็ว
โอ้ ไม่ใช่เขาเป็นคน
โอ้โห เล็กๆเหี้ยตัวเล็กกว่าเดิมไอ้เหี้ย
เออนี่อยู่ห้องเฮีย
ลูก
ไม่รู้จัก
อะไรเนี่ย
ผมไม่รู้จัก
ทำไมมันแม่งมีโต๊ะเรียนเยอะขนาดนี้วะ
รอด้วยรอด้วยเราไม่อยู่หลังนอน
เฮียแล้วแม่งมีตารางธาตุด้วยเห็นแล้วกูปวดหัวเลย เอามือ
เออ
มาตรงนี้ก็ได้แหละ
ไอ้เหี้ย มือคุ้นๆนะป้า
ต้องให้คนสอนต้องให้คนสอน
มีอีกไอ้เหี้ย
ต้องให้คนสอน
มือคุ้นๆ ไปแล้วได้กุญแจแล้ว
ยังไงอะไปทางไหน
เราได้กุญแจเราต้องกลับเว้ยไอ้เหี้ยแม่งมือคุ้นๆ
กลับไปทางเดิม
ใช่
กุญแจแล้วเหรอ
ได้กุญแจแล้ว
ไปไม่ได้อะเราเล่นไปได้อะไป
นะเยอะกว่านะไม่กว่านะ
ไหน
เปิดประตู
เสียงอะไรวะ
เปิดประตูไม่ได้
เอาลูกกุญแจไปฝั่งขวาเปล่าขวาเปล่า
เสียงมัน เพลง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 พังอะ
ตรงนี้ประตูตรงนี้เลย
ไม่เสียงอะไร
เสียงเหมือนกระจกแตกอะ
ล็อกไฟเริ่ม
ไฟฉาย ไม่ใช่พี่ไอ้ไฟแตก
ไฟเริ่ม ไฟเริ่มมืด
ไฟแตกไฟเหี้ยอะไรแตกวะ
ไฟเริ่มมืดฟอก
กูดีว่ากระจกแตกแต่ใช่แล้วไฟน่าจะแตก
ไม่ใช่ก็แล้ว แต่
I can see you ไอ้กูเห็นมึงนะจ๊ะ ไหนวะกูไม่เห็นมึงแต่กูไม่รู้จักมึงว่ามึงเป็นไง
จะเห็นคุณนะ ฉันกำลังจ้อง
อุ้ยเหี้ยเสียงพ่อ
อู้
อ๋อ
มึงตาย
เลือดหาย
เสียงใครยิงปืนแถวนี้ใครแม่งมีปืนแล้วปังวะ
มะเขือเทศ
ไอ้นี้ทูไฟเดวิดฟาสกูต้องรีบหาเดวิด
จะหาย
โชยู
เร็วๆ
โอ้
เราเลือดหายไปด้วยฮะเราเลือดหายไปแล้ว
โชยูเซลโชยูเซล
โจยเซลพี่มึง
เจอเซล
วัด
เฮ้ยใครอ่ะกัสสวัสดีครับ
มิสซิ่ง หายเหรอคนหาย แล้วแม่งมีรอยเลือดแล้วไอ้เหี้ยนี่เป็นรางวัลอะไร หรอบ้าอย่าพึ่ง อย่าพึ่งบ้าผู้อีนี่เดี๋ยวตก
โอ้สวัสดีครับวัยรุ่นโอ้
โอ้ยไอ้เหี้ยเวทีอะไรเนี่ยโอ้โห อุ้ย
โอ้ว้าวเทนี่ตับปี้
เยสเค เทศาส
เจ๊
ต่อฟ้า
เดวิดมึงอยู่ไหนอะเดวิด เย็ดเกรอยเลือดเต็มเลย
แต่โอ้ไม่เฟนใครมันแท็กอะไร
ว้าวตัวไอ้เชี่ยอะไรนี่ สวัสดีมึงเทจังนะ โอ๊ยโอ๊ยมึงพากูที่ไหนเนี่ย นั่นใครอะ
เอาเรามีคนหนึ่งคนมาพี่
เฮ้ยนั่นไงไอ้ที่แม่งจะสแกนป่ะ <laughs> กูจำได้รีบพาบอกกูกลัวมึงเลย
กูฟังพี่ฟังไม่รู้เรื่องว่ะ
เป็นไรอะ
เสียงมันตก
เฮ้ยเราต้องหาอีนี่เว้ย
อ้าว แต่บอกว่าไม่ใช่โรงยิมอ่ะ
เราหาอีนี่อีนี่มันนั่งมันไม่ทำอะไรมึงหรอกเชื่อกู
ตกลงตกลงต้องไปไหนฟอก
แล้ว แมวเราส่งตัวแทนไปหาเลย
พี่ฝากเข้าประตูไอ้ประตูอะประตูเนี่ย
มึงไปหามาเลยแมวเชื่อกูเขาไม่กัดมึงหรอก
ที่ไหน รู้ไหน
เอาประตูมาดิประตูข้าง
ป้าไปทักทายอีกรอบดิแล้วป้าไปตบมันดิมันจะสแกนอะ กูว่าแม่งทางไม่ดีอะ
ตูไหนวะ
ทางไม่ดี
ตัวไหนมาตัวไหน
ๆอ่ะ
รู้สึกว่าล้างไม่ดีแล้วป้า
หาไม่เจอจริงจังอันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริงไม่เจอไม่เจอ
แล้วมึงหาคนไม่เจอเนี่ยนะ
ข้างประตูข้าง
เจอแล้วเลยครับ
ก็อยู่ตรงนี้กันเขาก็ไปตรงนี้กันหมดแล้วมันต้องเดินตรงไปเพราะอีนั่นหายไปแล้ว
ๆโอ้ คนเดียวเลย
โคตรร้อน ไป
ไอ้เหี้ยต้องระวังด้วย
ไปดูนั่นก่อน
เอ๊ะทางสว่างเกมมิ่ง
โอ้ เดี๋ยวกันนะ
ก็ไปดีต่อเหี้ยเลยโอ้แสบตา
แต่ตา
ขาวจั่วไอ้เหี้ยไม่ออฟตัส ออฟตัสต้องมาละ
ออฟตัส
What the fuck
สวัสดีครับพี่
โอ
คุณคือ้ใคร
นี่ไงตัวที่ป้าเกลียด
เว้ยเดี๋ยว ทำไมจุด spawn ตรงนี้ว่าจุด
ใคร
spawn ทำไมมันอยู่ตรงนี้ว่าจุด spawn มันโผล่มาวะ
สวัสดี
เอ อไป
Where am I กูอยู่ที่ไหน
ไออยู่ไหนไปอยู่ไหน
แล้วมึงเป็นใคร
เออ
เพื่อนป้าเปล่าหน้าคล้ายกัน
หน้ากากสวยดีครับหน้ากากสวยดีซื้อที่ไหนนะครับหน้ากากอะ
You are the happiness
FC ครับพี่ FC
FC ครับ
Do you think
โอ้โห จัง
แปลไม่ออกฟัก
เออ เออ
ไม่รู้
เอาภาษาสี่เหลี่ยม
ป้านั่นเพื่อนป้า เหมือน
ไปเลยเออ
อ้าวหายไปเลย อะไรเนี่ย
อะไรวะ
หกโน้ตอ๋อ
6ต้องหาโน้ตในโรงพยาบาล
get out
อ้าวที่นี่คือโรงพยาบาลเหรอ มันเผื่อมีน้อยก่อน
บอก you know ว่ามันจะไล่คุณ มันไล่แน่ๆมันไล่มันไล่
ป้าเอ้ยมีการรอยยิ้มด้วยโอ้โหใครแม่งเล่นซอสมะเขือเทศวะ
อยู่ไหนกันนะ
วะ เออตกใจหมดเลย
ป้าบอก
รู้ไหมว่ากูยิ่งตกใจเวลาที่ไม่เคยเล่นพวกแต่อ๋อเจอละ
ป้าบอกกูอีกแล้ว สงสารป้า สัญญาณเตือนภัยเกมมิ่ง
ไปต่อ
โอ้สีขาวเลยมึงไปเลย
โอ้แสบตา
โอ้แสงมันจ้าเหลือเกินมันแทงเข้าไปในตา
เฮียแสงจ้าจริง
อุ้ยโอเค
อ้าวเฮียมันอยู่ในป่าอ้าว
เย่
อ้าวกูหันหน้าจอไม่ได้อ้าว
อ้าวแมวกูหาจอไม่ได้
ต้องยอมโดนจับอ่ะ
ไม่สนใจกูเดินบล็อกอย่างเดียวไปละ
อะไรเนี่ย หาปุ่ม 3 ปุ่มเหรอ
ตามบัตเตอร์ไฟต้องหาผีเสื้อ
ใช่ไหม
ผีเสื้อได้ไหมวะ
ผีเสื้อ ผีเสื้อมั้ง
บอกว่าตอนที่หายน่ากำลังมาเว้ย
มาเถอะมาเถอะเดี๋ยวสแกนกูที
พอพูดถึงผีเสื้อ แล้วเฮียน้ำ เฮ้ย
เดี๋ยวสแกนกู
ขึ้นเถอะขึ้นเถอะเออโอ้
ป้าโอ้รูปปั้น
เดินมอง บอกมีข่าวร้าย กูทำไอ้เหี้ยอะไรไม่ได้เออผมจะขึ้นได้แล้ว
อ๋อเหมือนเราต้องเปิดรูปปั้นปะ
อ๋อ ต้องให้ตรงเอ้ยเดี๋ยวฟอกตรงนี้มันเป็นโทเทมป่ะ
ต้องเปิดรูปปั้นเว้ย
มองผมหน่อยดิ
เรียบร้อย ประตูเปิด <laughs> แมว
อ้าวหมดแล้วเหรอ
มึงมาที่แมว
เจอกันไปจังวะ
นี่ไงวงแหวนทำงานแล้วประตูก็เปิดเปิดบอ
เย่เย่ เย่โอ้แม่งเอ้ยเออ
ประตูเปิดไหม เสียงอะไรวะ แสบหูมาก
ทำไมป้าลอยได้
ป่าเขีย เสียง อะไรวะแม่ง ดังที่ผาย กูกลัวมันพังประตูมาแล้วไล่ฆ่าพวกกูไอ้เหี้ย
อ่ะมันบอกต้องหา3 อันไม่ใช่เหรอพี่
อุ้ย
กระสาพัด
นี่ไงอีนี่อีที่ทำไมป้าตกใจ
ใครอ่ะสวัสดีครับ
อุ้ย
มึงนี่ไง
เหี้ย
เฮ้ยทำไมลอยได้อ่ะยิเก้
ลอยฆ่าคิวเองป้าแม่งชิดกำแพงเลย
ไม่กลัวผมไม่กลัวเพราะผมเดินหันหลังอยู่
เดินมูนวอเก็บอิง
โอ้ได้โอ้ป้าไม่ฉลาดอ่ะต้องปีน
เปิดประตูที่ป้า
สวัสดีครับไอ้รุ่น
โอ้ทางตรงเป็นทางที่เปลี่ยวชีวิตมาก
เราตรงไปทางที่อาจจะโดนจับแกได้บ่อยที่สุดในโลก
เนี่ยเราอยู่ที่ไหนวะ
ไงพี่ยังไงพี่ต้องไปยังไงอันนี้ต้องไปยังไงผมหันหลังไม่ได้
อ้าวแมว
ตรงตรงอย่างเดียวเลยโดนถอยหลังอ่ะเดินเถอะ ไปอ่ะ
ทำไมมันติดอะไรวะ
ใครอะ เดวิดเหรอ
จบแล้ว
ติดอะไร
โอ้ไม่เดวิดเอ้านี่คืออ้าวเดวิดกูตาย
แล้ว เดี๋ยวขอเช็คอาการมึงก่อนยังไม่ตายยังไม่ตาย
อ้าว